ยืนห่มไม้ห่มไม้ก่อน เอาอันนิ่งบ่นิ่งบ่
โอ้ยเมาแล้วเมาแล้ว
ผู้ใดเมาเรายกมือขึ้น
ลงเฟซ
เอามาไปสวนแล้ว ไอ้เนี่ย
ฟังเด้อฟังฟังเด้อเออนั่นแหละตาหน้ามัน
ไอ้
รุ่นไหนเนี่ยตกใจหมดเลยโอ้
รุ่นยี่สิบเจ็ดนะครับ กล้องกล้องกล้องข่าว รุ่นยี่สิบเจ็ดนะครับ รุ่น No English โปรแกรม อัดไว้แล้วบอก
มาแล้ว รุ่นไหน
แปดเก้า
แปดเก้า
สาม
เฮ้นะตีเฮ้นะ รุ่นนี้ว่าได้เรียนอังกฤษ
ครับครับมาไหนครับมาไหนครับอื่นครับ พร้อมกันล่ะครับครับ
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้นะเจ๊เฮ้นะโอ้ รุ่นไหนนี่รุ่นไหน เอาเฮ้อย่างเดียว พศไหนพศไหน รุ่นไหนครับรุ่นไหน รุ่นสองหนึ่งเฮ้หน่อยสองหนึ่ง สองหนึ่ง สองหนึ่งเฮ้หน่อย สองหนึ่งใช่ไหม ศูนย์แปดครับศูนย์แปด เฮหน่อยศูนย์แปดใช่ไหม ศูนย์แปดใช่ไหม ศูนย์แปดใช่ไหม หกครับหนึ่งหก หนึ่งหกใช่ไหม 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 ครับอ่านครับ รุ่นหนึ่งห้าใช่ไหม รุ่นหนึ่งห้าใช่ไหม ครับ
สู้ไหมสู้ไหม
รุ่นไหนนะครับเนี่ยออกเสียงแน่เบรกเสียงแน่
รุ่นไหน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 
เก้าห้ารุ่นเก้าห้าครับไม่ใช่หนึ่งเก้าเก้าห้านะรุ่นสองสี่เก้าห้านะ เฮหน่อยเก้าห้าเอ เก้าห้าเอ เก้าห้าเอ รุ่นนี้รุ่นไหนครับ สองสองใช่ไหมครับ สองสองใช่ไหม สองสองใช่ไหม นี่รุ่นไหนนี่รุ่นไหน รุ่นไหน สามห้าใช่ไหม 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 กระโดดหน่อยอ่ะกระโดดหน่อย สามสามใช่ไหม สามสามใช่ไหม กดไลค์หน่อยดิ นี่รุ่นไหนครับ รุ่นไหนนะครับ สองแปดใช่ไหม สองแปดใช่ไหม เฮหน่อยเฮหน่อยสองแปด นี่รุ่นไหนครับ รุ่นไหนนะ สามสามสองห้า สองห้าใช่ไหม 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 ไปเลย รุ่นสามหนึ่งใช่ไหม สามหนึ่งเฮหน่อย สามหนึ่งใช่ไหม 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 รุ่นไหนครับนี่รุ่นไหนครับ สองเก้าไหม สองเก้าเฮหน่อยสิ สองเก้าไหม ครับสองหก รุ่นไหนครับนี่รุ่นไหน สองหกใช่ไหม สองหกใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอสามสี่ใช่ไหม สามสี่ใช่ไหม สามสี่ใช่ไหม รุ่นไหนครับเรุ่นไหน สามแปดใช่ไหม เฮหน่อย สามแปดใช่ไหม สามไหนสามไหน สองเจ็ดฮะ สามเจ็ดสามเจ็ด สามเจ็ดรวมกันหน่อยเฮหน่อย สามเจ็ดใช่ไหม สามเจ็ดใช่ไหม สี่สองใช่ไหม สี่สองเฮหน่อย ใช่ไหม สองสามใช่ไหมเฮหน่อยครับเฮ สองสามใช่ไหมเฮ สองสามใช่ไหม นี่นะรุ่นเกยสูนะสบายสูนะครับ เฮหน่อยเฮหน่อย รุ่นไหนครับรุ่นไหนบอกด้วย สี่สอง <laughs> รุ่นไหน ศูนย์เจ็ดใช่ไหม ศูนย์เจ็ดใช่ไหม